ก็ถือว่าดวงซวยสุดๆนะครับ โอ้โห ผลการจับสลากคาราบาวคัพนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา และคืนนี้น่าจะมีการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเวลา ห้าทุ่ม
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
ทัพสิงโตน้ำครามเชลซีนะครับ โอ้โห ดวงซวยสุดๆนะครับ จับไปเจอกับเรือใบสีฟ้านะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พวกเราเองนะครับได้บอลหมายเลขแปดนะครับในการจับสลากเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยพวกเรานะมีคิวออกไปเยือนถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะถูกกำหนดขึ้นในช่วงสัปดาห์ของวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าล่าช้ามากๆนะกว่าการแข่งขันในครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากช่วงเวลาของการแข่งขันนะไปติดกับฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองซึ่งทว่าหนล่าสุดนั้นที่พวกเราดวลกับเรือใบสีฟ้านะครับในรายการนี้เกิดขึ้นในนัดชิงชนะเลิศนะเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งผลการแข่งขันในวันนั้นนะเป็นซิตี้นะที่ดวลชนะจุดโทษนะครับหลังจากที่เสมอกันในราวปกติแบบไร้สกอร์ที่เวมบลีย์ส่วนการดวลครั้งก่อนหน้านี้นะครับสิงโตน้ำครามนะก็ได้เคยปะทะกับแมนซิตี้นะในเดือนพฤศจิกายนนะครับโอ้โหก็ต้องย้อนไปเมื่อช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เลยนะครับแข่งขันกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์รอบที่สี่นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปในสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะครับโอ้โหการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับเวลา ห้าทุ่มนับตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งตามธรรมเนียมนะก่อนเริ่มการจับสลากนะก็จะมีการมอบรางวัลน้ำแก่นักเตะนะยอดเยี่ยมแห่งปีของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าในสาขาต่างๆอีกด้วยนะครับซึ่งทางด้านเชลซีเองนะได้อยู่โถที่สองนะครับส่วนจะเจอใครนั้นถือว่าต้องลุ้นเอาในคืนนี้ซึ่งรอบแบ่งกลุ่มนี้นะจะไม่สามารถเจอทีมในลีกเดียวกันหรือว่าในโถเดียวกันได้นะครับถือว่าต้องลุ้นกันมันเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเพราะทีมที่ผ่านเข้ามาเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับและตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าลางๆว่าปีนี้นะเราจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับเรอัลมาดริดอีกด้วยนะครับสำหรับแฟนเชลซีเองนะคิดเห็นและรู้สึกอะไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับก่อนจากกันไปนะครับแฟนเชลซีร่วมโดเนทหรือว่าสมัครสมาชิกนะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ